สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคน สวัสดีครับ บรรยากาศช่วงเช้า มาให้ฝากพี่ฝากน้องคือเก่าเลยพี่น้อง จ้าที่ถ่ายหาคลิปเลยนะพี่น้องเนาะ นี่ละ เอาไว้ธรรมชาติเนี่ยเบิ่งแล้ว เจริญหูเจริญตาดีนะพี่น้องเนาะ แม้ว่าจะเป็นคลิปเนื้อหาคลิปเก่าๆเนาะบรรยากาศเก่าๆ <laughs> ทำไงได้นะเพื่อนๆว่าจะย่างไปอีกฝั่งพี่น้องมันไกลไหมครับ สามร้อยสี่ร้อยเมตรนะพี่น้องฝั่งพุ่นน่ะ แปะเครื่องแปะเครื่องกิโลเนี่ยครับ <laughs> ก็เลยเอาหม้องเก่านี่แหละ ค่อย นั่นเอา อาจจะเป็นแบบสถานที่เก่าแต่ว่าเราถ่ายใหม่ไง เราถ่ายใหม่มันก็บ่ผิดเนื้อหาของเพิ่นอยู่แล้วเนาะ ขอบพระคุณทุกๆการรับชมนะครับ เสียงนกหลายพี่น้องที่ที่พักกวางจะซุ่ม เครื่องไอ้ฟอกน้ำเบิ่งครับพี่น้อง ปึ๊บคูณสองเนี่ยมันยังใกล้นะพี่น้องเนาะ บ่ได้เอาบ่ได้ใส่ไม้กันสั่นนะพี่น้องเอาเอามือถือเอาธรรมดาครับ ไม้กันสั่นเอาไว้ ในเหตุกรณีแบบสถานที่ใหม่เราอยากให้ภาพออกมาสวยเราอยากให้คลิปออกมาสวยอย่างงี้เนาะมันสิช่วยได้หลายนะครับไม้กันสั่น บรรยากาศช่วงเช้าพี่น้อง ด้านข้างก็เป็นรถหม้องรถแล่นนะพี่น้องนี่เป็นถนนหนทางนี่ครับนี่แล่น บรรยากาศนี่อันนี้หม้องบ้านพักบ่าวกวางพี่น้อง นี่ย่างไปนี่แหละครับ หมุนรอบหนึ่งร้อยแปดสิบองศาให้ ฝากพี่ฝากน้องเบิ่งครับ นี่พระอาทิตย์พี่น้องย้อนแสงมาย้อนแสงเด้อพี่น้อง พระอาทิตย์จ้าเลยครับแดดเจ็ดโมงนิดๆเนาะ จ้าเนี่ยแดดออกแล้วย่างมากกว่านั้นนี่บาง ยังบ่ฮอดสิบนาทีห้านาทีที่แล้วนี่แดดยังบ่ออกเลย แดดก็เพิ่งส่องนะครับ ขอบคุณทุกๆการรับชมนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็จะสามนาทีพี่น้อง ครับความยาวนะบ่าวกวางจะสามนาที ขอบพระคุณหลายๆเด้อครับผม อืมสิครบสามนาทีพี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องขอบพระคุณหลายๆครับสวัสดีครับ